โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีคนที่อยู่อันเดอร์ซีกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราก็มาเล่น Minecraft กันนะ ซึ่งผมไปหาของอะไรมาเยอะเลยนะครับ หลังไมค์นะ ซึ่งมีไม้มี หินมีเหล็กมีเพชรด้วยนะนี่ของที่ผมเอามาเนี่ย ผมลงไปทางหน้าถ้ำนะครับ ก็วันนี้เราจะมาทำอะไรกันเหรอเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ทำฟาร์มดีกว่า แบบเราต้องทำฟาร์มกันหน่อย เราใช้เหล็กดีกว่านะครับ คุ้มๆไปก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวทำที่ นี่ก่อน โอเค นะครับ โอเค พอได้มาแล้ว เอาเหล็กไปอยู่ตรงนี้นี่เนี่ย โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับผม ก็เรา ไม่รู้ดิว่ามันทำยังไงเนี่ย บอกว่า แล้วผมก็เจอสลามด้วยนะ นะครับผม ค่อยแล้วกันนะครับ โอ้ยชิบหายกูลืม ทำเป็นเพชรเลยกันนะ นี่ อันนี้เพชร โอเค นี่ part ที่4แล้วมั้งไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะ ต้องจัดของกันก่อนนะ โอเค เราเนี่ยต้อง มาเคลียร์หน้าบ้านก่อนนะครับ เพราะหน้าบ้านเราต้องเคลียร์ที่หน่อยอ่ะ อุ้ย กระตุกจังวะมกูอัดนี่กระตุกจังเลย โหไม่เป็นไรฮะ เริ่มต้น การทำช่องของเราเนี่ยต้องร้ายๆไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวเสียง การพูดที่คุ้นๆ อ๋อ ผมดูจนติดแล้วอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะครับ คือแบบ แม่งเหมือน ทางประเทศไทยเลยอะ โอเค แล้วก็ทำแบบนี้ครับ เพิ่มความสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราต้องขุดอันนี้ไปก่อนนะ เราจะทำเป็นสวนนะ เดี๋ยว ทางนี่กูบอกว่า เฮ้ย เห็นแล้วหงุดหงิด นะครับ เดี๋ยวเราจะเอานี้ด้วย เพราะว่าเราขี้เกียจครับนะ แล้วคือหงุดหงิดมาก คือทำเพื่ออะไรเนี่ย เพื่ออะไร <laughs> นะครับ เดี๋ยวต้องขุดตรงนี้ออกก่อน เห็นแล้วลกตานะฮะ โอเค เดี๋ยวขุดก่อนนะครับ โอ้ย โอเค ตรงนี้ด้วยตรงนี้ไม่เอาดีกว่านะครับเฮ้ยถ้ากูขุดตรงนี้มันเนี่ย ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นบอกว่าเอ้ยสวนบอกว่ามีอะไรไม่รู้เยอะชิบหายครับ แบบเข้ามาทีแบบ กระตุกอะ ไม่ใช่ละ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าผมจะทำสวนตรงไหนนะครับ ก็ทำตรงนี้ดีไหมหรือว่า ตรงนี้ ผมว่าตรงนี้มันดูโล่งกว่านะ นี่ แต่คือแบบ มันโล่งยังไงเว้ย รู้แล้วแบบสวนใต้ดินแม่งเลยไม่ไหวแล้ว <laughs> นะ สวนใต้ดินดีกว่านะครับ ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ขอขุดก่อน โอเคเคลียร์หน้าดินไว้ก่อนนะครับ อุ้ยกระตุกกระตุกเฮ้ย นิดเลยนิดเลยโอเค แล้วเราเนี่ยต้องขุดจากตรงนี้แล้วนะ เอาลงไปด้านล่าง นะครับ เดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวค่อยมาบอกทำเป็นแบบไม้อะไรให้มันสวยๆนะครับ คือวางเป็นดินไว้ก่อนนะ เฮ้ย อุดไว้ก่อนอุดไว้ เพื่อความสวยงามโอเค เดี๋ยวขอลงลึกกว่านี้ดีกว่านะครับ โอเค ลึกกว่านี้ลึกกว่านี้ อ๋อกูลืมถือนี่โอเค เอาถือไม่ได้เหรอ มันบอกไม่ได้เหรอ โอเค โอ้ยเชี่ยมันเร็วจังวะเฮียโคตรเร็วเลยโอเคครับแล้วก็ขุดตรงนี้ครับถ้าพังนี่กูต้องค้าใหม่นะ โอเคซึ่งไอ้ตรงนี้เว้นประมาณ5บล็อกดู5บล็อก โอเค5เอ้ยไม่เอาดีกว่าเฮ้ย5เนี่ยโอเค 1 2 3 4เว้ยแมงเอ้ยหยิบแม่ เดี๋ยวเราต้องไปเอา ต้องไปคราฟใหม่นะครับ เหล็กเหมือนเดิมเนี่ยเราประหยัดพอ <laughs> ประหยัดชิบหายนะครับ เดี๋ยวคราฟเยอะๆนะเพราะว่าเราต้องใช้สักประมาณเยอะเลย เอาไว้ตัวแหละนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร แต่ผมว่า ผมนอนก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราพอแบบไม่นอนเนี่ย ไม่แห้งเดี๋ยวเจอเชี่ยมาจก ตัวอะไรวะที่มันเป็นตัว เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยนี่ไง ตายหาซะไอ้โง่ จะบินมาฉบกูเหรอ เด็ก โอเคเดี๋ยวเรามาทำต่อดีกว่าตายแล้วร้อยโง่เกินโอ้ยไม่แพ้ ไอ้ตรงนี้ครับก็ขอมาดูก่อนเว้น1 2 4โอเค4แล้ว แล้วก็ขุดมาต่อครับ เป็นอันที่5แล้วขุดลงไปอีกครับ โอเค อุ้ย อะไรของกูเนี่ยเกินเกินโอเคครับขุดต่อครับ เนี่ยขุดต่อแป๊บ พอมีระเบิดไหม ระเบิดแม่งเลยโอเคครับเว้นมาสักประมาณ5 อันเหมือนกันครับ โอเค ขุดก่อนขุดไปเรื่อยๆโอ้ยกูโคตรเกลียดเสียงแบบนี้เลย ตอนนี้คือแบบเสียงแบบพอเราลงถ้ำปุ๊บมันจะมีเสียงอะไรไม่รู้อะ เพื่ออะไรวะเกมไอเวนนี่ ชั่วไอเวนนี่เร็วเฮียโอ้ไปด่าเขา โทษครับ ผมเกลียดเสียงอะเกลียดเสียง ใครพอจะมีแบบว่าทริคแบบว่าทำแบบว่าทริคอะไรวะ ที่มันเป็นแบบว่า ไม่ต้องแบบมาแตะหน้าจอแบบเนี้ยแบบ ทำแบบเป็นเป้าในคอมอะ คือใครทำเป็นบ้างครับ บอกผมหน่อย ผมนี่ลำบากมากเลยนะต้องกดจอนะครับ เดี๋ยวหาเองก็ได้หรือว่าคอมเมนต์มาก็ได้ครับเดี๋ยวรอดูก่อน นะ ถ้าคนดูเมนต์เนี่ยโคตรดีเลย นะครับ คอมเมนต์บ้าง ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวขุดก่อนนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ โอ้โหขุดนานแล้วเนี่ย ขุดนานเลยนะเนี่ย เดี๋ยวทำบ้านใต้ดินแม่งเลย <laughs> ไม่ไหวแล้ว โอเคเดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆครับ ถามว่าทำไมขุดเอ๋ยนะพี่ โอ้โห มันเร็วเกินอ่ะ ความไวในการหมุนจอเนี่ยมันเร็วเกินอ่ะ ขุดไปเรื่อยๆครับ ฮะมีเหล็กด้วยโอ้โห มีเหล็กซะด้วย โอ้ย ขุดไปเรื่อยครับ โอ้ย ข้ามไปก็ได้นะจริง อุ้ยจะวาง เกินครับ โอเคเดี๋ยวขุดก่อนครับใจเย็นครับผม มีใครว่ายมีอะไรว่ายน้ำมาตัวอะไรว่ายน้ำไหม ใกล้เสร็จละ นี่ใกล้ละ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว โอเค พอเป็นห้องประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ขุดด้านล่างครับ ให้มันเป็นแบบว่ายังไง เป็นดินแร่นะครับ เป็นแบบ ไร่อะชาวไร่อะ เป็นแบบว่าไร่ยังไม่อัตโนมัตินะฮะแบบว่ายังไม่ใช้เทคโนโลยีหรือว่า ของท่านเลสโตนนะยังไม่ใช้นะครับ แล้วเราจะทำแบบเป็นฟาร์มโง่ๆก่อนนะ <laughs> ฟาร์มโง่ๆไปก่อนนะครับ เว้ย ขุดไปมาแบบเนี้ย <laughs> แม่งดูดิโอที่ขุดเหล็กจะพังแล้วอ่ะ โอเคระวังตัวนี้นะ เพื่อความสว่างนะครับ เดี๋ยวขุดตัวนี้ออกก่อนเล็มออกก่อน โอเค เราเนี่ยจะวางประมาณแบบนี้ โอ้โหแล้วแม่งพอดีที่ผ่านเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราวาง ตรงนี้ไว้ตรงกลางเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ เฮ้ยที่ทอดแม่ง ปักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ โอเคเดี๋ยวเรามา เอาดินมาเติมต่อนะครับ ผมน่าจะมีอยู่มั่งเนาะ อ๋อนี่เยอะเลยนะครับ นี่เยอะเลย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราก็ ทำแบบนี้ โอเคได้เลย แป๊บนึงนะ เรามีซีหรือเปล่า เม็ดข้าวหรืออะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งเราเนี่ย ใช่แล้วเอ้ยมีอยู่แต่คือน้อย เราต้องไปปล้นแล้วล่ะ โดนกูปล้นแน่ มันบอกอย่าเพิ่งกันนี้ เดี๋ยวขอ เอา น้ำก่อนนะครับ ขโมยน้ำแม่งเลย โอเค เดี๋ยวเราขอไปเอา ผมจะมาเอาเลยวะไปหนึ่งผมคิด <laughs> เฮ้ยกูเอามาอ๋อเมาซีดเมาซีด คุณเคยเป็นไหมครับว่า คิดอยู่อ่ะ นึกอยู่อ่ะ แล้วก็จำไม่ได้ นี่มึนเลย วินี่น่าสนใจนะแต่ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยขึ้นมาทำไมเนี่ย เขาไม่ได้จ่ายไม่เอา โอเค มันบอกเฮ้ยเหี้ยฟาร์มกูทำไมครับทำไม นี่ ปล้นถึงเวลาปล้น เฮ้ยดูดิเอ้ามันทำอะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวมันปีนไม่ได้ อยู่นิ่งๆครับ วางให้ออกไป มึงออกไปออกไป มันไม่ออกไปเว้ย ต้องใช้สูตรนี้ <laughs> ต้องใช้สูตรนี่ ไม่มาเว้ยมันเตี้ยมจริงๆเลย โอ้โหดูดิเฮ้ยแต่มันมีพร้อมนะจริงๆดูดิ มีวัวมีแกะอะไรเยอะเลยนะครับดูดิมีหมูด้วย เฮ้ยเราค่อยมาลิงก์เฟรมนะครับ เดี๋ยว EP หน้าแล้วกันนะครับ EP หน้า อือฮึ นะครับคนดูบอกผมอยากเห็นอะไรว่า ถ้าคนดูอยากเดี๋ยวโอ้ย ยัดแม่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปเอาน้ำต่อก่อน เดี๋ยวต้องทำฟาร์มให้เสร็จก่อนนะครับ โอ้ดูดิ โอเค เดี๋ยวเราต้องวางไอ้ตรงนี้ต่อนะครับโอเคเว้นมานิดหน่อยแล้วก็วางเหมือนไอ้ตรงเมื่อกี้ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว นะ โอเคฟาร์มโง่ๆไปก่อนนะ ทำฟาร์มโง่ๆไปก่อนนะ ปึ๊บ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 โอเคหมดแล้ว ผมว่าผมขุดตรงนี้ออกก่อน เอ้า ขุดทำไมเนี่ย ขุดตรงนี้ขุดตรงนี้แล้วก็ ขุดตรงนี้ต่อ เดี๋ยวค่อยเอาบันไดมาวางครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ EP นี้ เราค่อยเป็นค่อยไปทุกคนโอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งแบบเบื่อว่าเฮ้ยมึงไม่ทำนี่เลยใจเย็นครับ อย่าเบื่อครับอย่าเบื่อใจเย็น เราค่อยเป็นค่อยไปครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอ้อย่างงี้ไปนู่นเลยนะ บ้าหรือเปล่า โอ้ยกดมั่วอีกแล้ว มึงชอบกดมั่ว นะครับโอ้ยนี่ไงโอ้เรามีนี่ด้วย นะครับ แล้วก็ทำให้เป็นทางด้าน บนมิวฮะ เพื่อเราจะเอาไปทางด้านหรือไง ทำให้แครอทเติบโตก่อนนะครับแล้วก็วางแม่งให้หมดเลยเนี่ย นั่นแหละ โอ้นี่ครับกดรัวๆเลย แค่กดรัวๆกดรัวๆเดี๋ยวเราค่อยขุด ค่อยทุบทีเดียวนะ น่าจะโตไม่หมดหรอก นะว่าแล้ว แล้วก็ขุดครับ โอเค โอ้ยเสียงอันนี้แม่งเงี้ย เสียงไอตัวที่มันอยู่เป็นซอมบี้ใต้น้ำอ่ะ แล้วก็ปลูกใหม่ครับเอาแม่เต็มสวนเลยบิน เดี๋ยวหลังไม่เดี๋ยวผมค่อยมาทำให้บอกว่าไอ้ตรงแถวๆเนี้ย ให้มันแบบ สวยได้ที่อะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยเนาะ ใจเย็นนะ โอเคประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมค่อยมาทำบอกขยายตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวหลังไมค์เหมือนเดิมนะครับ โอเคนอนแล้ว นะ แม่ง part เดียว2 คืนแล้วกันแล้วก็ปิดคลิปดีมาก นะ ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับแบบว่าวนลูปแบบนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแบบว่า ไปนรกไปแบบบวกอ่ะค่อยบวกอ่ะ อุ้ยน้องหมู เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว จะทำเลยหรือเปล่าครับทำฟาร์มได้ไหม แต่ผมกลัวคลิปมันยาวเนาะ อุ้ย แต่ขอเลี้ยงหมูหน่อยแน่นมา นี่เลยน้อง น้องหมูมันนี่เลยอ่ะ ทำไมไม่ออกมาครับเนี่ยออกมาดิ น้องหมูเราทำฟาร์มด้วยดีกว่าฟาร์มหมูก่อนนะครับ เอาแล้วมึงไม่ออกมาล่ะ มันติดเลยวะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงสิ่งตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวมันปีนไต่ไม่ได้ขึ้นมา เอามันไปไหนอ่ะ โอเคตามมาตามมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา มันมุ่นอะไรนะเข้ามา เข้ามาเข้ามา มันทำอะไรกันวะน่าตรงนู้นน่ะโอ้ยเข้ามาดิ เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน คือไอ้ตรงเนี้ยมันทำอะไรกันดูโอ้ กูเห็นแล้วแรงงุนงิด ไอ้ตรงนี้ออกไปก่อนโอเคตรงนี้ออกไปก่อนอย่ามั่งอย่าบังเรือนสิ โอเคสวย ดีมากไอ้น้อง แล้วก็เอาไปหนึ่งเอาไปสอง และก็ โอเคเราได้เลี้ยงมาแล้ว เฮ้ยอย่าบังกูดิ อะไรจะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้แนะไม่ได้แนะ เดี๋ยวเราทำพรมก่อนนะครับเพื่อเราจะได้ข้ามไปเองคนเดียวนะ มีขนแกะไม่เอ่ย มีเอ้ยนี่เอานี่พออันเดียวพอนะครับ ก็ผมเก็บของก็แล้วนะ เรามีอานด้วย สามารถขี่หมูได้นะครับ ก็ ลองใส่สักตัวหนึ่ง วางไว้ตรงเอ้ยมึงออกไปดิ อุ้ยเหี้ยโอ้ยมือนอก ฮ่า เข้ามาเข้ามาอย่าไอ้น้องอย่า อะไรอะไรอย่ามันเล่นเหลี่ยมไม่ดูมันเล่นเหลี่ยม เอาไม่ได้เหรอมันสวิตช์เหรอเชี่ยวโคตรเหลี่ยมเลยดูดิ แม่งเหลี่ยมเกินไอ้แกะมันนี่ดิ อ๋อผมมีที่ตัดขนแกะอยู่โอเค โอเคมานี่ก่อน เดี๋ยวเรามาคราฟก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไอ หมู นี่แม่งมันไม่ออกเลยครับ เฮ้ยมึงอย่าเกาะตรงนี้ดิ กูวางไว้ตรงประตูด้วยเอาดิ <laughs> แล้วกูวางอะไรเนี่ยโอ้ย โอเคเอามาก่อน เฮ้ยเราวางไม่ได้วะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ปักท็อตด้วย เพิ่มความสว่างของพวกมึงแล้วกัน โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับEP นี้แล้วกันนะครับ ก็แค่เราจะมาทำทางด้าน ฟาร์มหมูแล้วก็ ฟาร์มนี่ครับฟาร์มแครอท นะครับ เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราจะมาต่อนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้วยว่าเฮ้ยไอ้กดผิดสัตว์ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะครับว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยมาผมไปปรับเปลี่ยนอะไรหลังใหม่บ้างนะครับหรือว่า ผมไปอัปเกรดอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่า part หน้านี่แบบว่า เราน่าจะได้ลุยทางด้าน Nether แหละ นะครับเพราะว่า เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องหาแร่ทำอะไรเยอะเลยนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูแล้วก็กดกระดิ่งให้ ตัวเองดูด้วยนะครับว่าสำหรับว่าเฮ้ยกูชอบ Minecraft มากเนี่ยแล้วกดติดตามไว้เลยนะครับ ก็ผมเนี่ยอาจจะทำเยอะก็ได้นะครับทำเยอะๆหรือว่าทำเป็นแมปผีก็ได้ นะ ถึงแมปผีไอ้โกดแบบนั้นไม่มีคนดูก็เถอะนะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ก็ได้ เราค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ก็โอเคครับไปแล้วครับผม ก็เจอกันคลิปหน้าครับ see you again นะครับผมบ๊ายบาย